ไม่ไม่คาดหวังอ่ะ
ผมไม่คาดหวังครับ
ใครก็ไม่ดีสักคน แล้วเราจะไปเลือกทำไมอ่ะ
อยากให้มันเปลี่ยนแปลงสักทีนึงครับ
การขึ้นเวทีดีเบตของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้สัดส่วนของประชาชนที่ยังรู้สึกลังเลว่าจะเลือกใครลดลงไปได้บ้างค่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมการเลือกตั้งรอบนี้ประชาชนส่วนใหญ่ถึงยังไม่แน่ใจว่าเราควรจะมีผู้นำประเทศเป็นใครติดตามจากคุณอัญชันอัญชัยศรีค่ะ
ก่อนการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยนะคะเราก็ได้รับภารกิจมาสำรวจความคิดเห็นและก็ความคาดหวังของประชาชนคนไทยว่าเขามีต่อการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ยังไงกันบ้างนะคะวันนี้เราจะไปปักหมุดที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันค่ะ
ไม่ไม่คาดหวังอ่ะ
โอ้ทำไมคะ
ก็มันจะเหมือนเดิมมันก็แย่กว่าเก่า
ผมไม่คาดหวังครับ ยากครับ เพราะว่าอีกยี่สิบปี ยี่สิบปีไม่ฟื้นอย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนมารัฐบาลก็ไม่มีตังค์จะช่วย
หมดหวังอ่ะ มันไม่ใช่คาดหวังเขาพรรคไหนพรรคไหนได้มาเขาก็ พฤติกรรมเหมือนกันมาแย่งมาชิง
เบื่อแล้ว แหม สองปีสามคนไม่ไหว เศรษฐกิจแย่มากเลยอ่ะป้าขายได้วันละสามหมื่นสี่หมื่นเดี๋ยวนี้เหลือสองพันสามพันน่ะ มันมันไม่ไหวอ่ะใครก็ไม่ดีสักคน แล้วเราจะไปเลือกทำไมอ่ะ
อ่าคาดหวังว่าให้มันดีอ่ะพี่ต่อประชาชนเราอ่ะเศรษฐกิจเราอ่ะ ให้มันจบสงครามไวๆ
ไม่ค่อยมีครับเออมันมันเหมือนเดิมนะครับ
มีความหวังหรือเปล่า
มีหวังว่าจะได้เลือกตั้งอยากให้มันเปลี่ยนแปลงสักทีนึงครับ แต่มันก็น่าจะเหมือนเดิมแหละ
มีแบบพูดคุยเรื่องของเลือกตั้งเรื่องของนายกเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้กันบ้างไหมคะ
พูดพูดทุกวันเลยเรื่องนายกเรื่องแบบ ใครจะได้เป็นเนาะจะดีไหมจะจัดการพวกพัฒนาประเทศเศรษฐกิจได้ดีกว่าคนเดิมหรือยังไงก็แล้วแต่อะไรแบบนี้
ประชาชนหลายคนก็อาจจะบอกว่าเลือกตั้งไปกี่ครั้งก็ไม่เปลี่ยนนะคะแต่สุดท้ายถ้าต้องไปเลือกจริงๆนโยบายก็ยังเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญอยู่ดีแม้ว่าที่ผ่านมาหลายๆนโยบายพรรคการเมืองที่สัญญาเอาไว้จะทำไม่ค่อยตรงปกกับที่หาเสียงไว้ก็ตามค่ะสวนดุสิตโพลนะคะได้ไปสำรวจในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะดูจะสอดคล้องกับความคิดเห็นของประชาชนที่เราไปสำรวจมาค่ะเพราะว่า ห้า นโยบายที่อยากจะให้รัฐบาลใหม่ทำมากที่สุดเรื่องแรกเลยก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะตามมาด้วยลดค่าครองชีพและการแก้ปัญหาปากท้อง ยี่สิบสาม จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ การแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ การปราบสแกมเมอร์ภัยสังคมแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือการแก้หนี้สินหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เวลานี้มีอย่างน้อย สี่ พรรคการเมืองนะคะที่ชูนโยบายการแก้ปัญหาปากท้องและเศรษฐกิจค่ะเราลองไปดูกันทีละพรรคการเมืองเลยนะคะอย่างภูมิใจไทยเองก็แน่นอนชูโครงการคนละครึ่ง plus ว่าจะทำเรื่องนี้ต่อนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังเน้นไปที่การลดรายจ่ายให้กับประชาชนลดค่าไฟด้วยจะจ่ายแค่สามบาทต่อหน่วยในสองร้อยหน่วยแรกที่เราใช้ไฟไปค่ะ ถัดมาค่ะของพรรคเพื่อไทยนะคะเพื่อไทยก็ยังชูจุดขายเรื่องของหวยเกษียณนะคะจะพยายามทำให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนแรกของการเป็นรัฐบาลด้วยที่สำคัญนโยบายล้างหนี้ก็ยังอยู่รวมไปถึงรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายก็ยังอยู่เช่นเดียวกันค่ะส่วนทางพรรคประชาชนนะคะพรรคประชาชนแน่นอนเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะแต่ว่ารอบนี้ถ้าไปดูมิติของเศรษฐกิจแล้วเน้นของการขึ้นค่าแรงเลยนะคะโดยเสนอให้มีการปรับสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มทันที สี่เปอร์เซ็นต์ และมีค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นตามค่าครองชีพด้วยรวมไปถึงนโยบายหวยใบเสร็จที่เอาไว้ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ค่ะ อีกพรรคหนึ่งที่พูดถึงนโยบายปากท้องและเศรษฐกิจเหมือนกันก็คือพรรคประชาธิปัตย์เน้นไปที่การแก้ปัญหาประกันรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะพรรคประชาธิปัตย์ก็เน้นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการเหมือนกันให้เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้นค่ะ แก้หนี้ลดรายจ่ายยังคงเป็นไฮไลท์ที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปี หกหก นำมาใช้ในการหาเสียงรอบนี้ค่ะแต่ไม่มีเรื่องของการแจกเงินหมื่นเหมือนกับการเลือกตั้งรอบที่แล้วนะคะซึ่งพอจะทำจริงก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ตรงปกและยังไม่สามารถสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจอย่างที่หาเสียงเอาไว้ค่ะส่วนพรรคภูมิใจไทยที่เคยหาเสียงเรื่องของกัญชาเศรษฐกิจเอาไว้ตอนเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังเดินหน้าได้ไม่เต็มที่นะคะกฎหมายก็สะดุดลงไปพอมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจค่ะก็มีการประกาศมาตรการเร่งด่วนช่วยประคองเศรษฐกิจปัดฝุ่นคนละครึ่งมาเป็นคนละครึ่ง plus นะคะและเตรียมที่จะทำเฟสสองด้วยแต่ก็มีเหตุให้ต้องสะดุดไปเพราะยุบสภาค่ะ มีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะว่าปัจจัยที่ทำให้พรรคการเมืองฝ่ายบริหารไม่มีความเข้มแข็งและทำนโยบายตามที่หาเสียงไว้ไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างในทางการเมืองที่บิดเบี้ยวจากรัฐธรรมนูญ หกสิบ ค่ะมีส่วนอย่างมากเลยนะคะถ้าหากตราบใดที่ยังไม่แก้เรื่องนี้ความเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากค่ะ
ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยบวกยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยคือเราไม่ต้องคิดเรื่องของการออกแบบ นโยบายที่ ที่หวือหวาเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนผมใช้คำนี้แล้วกันอ่ากรอบนี้มันถูกถูกเขียนไว้ตั้งแต่ตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญตอนที่เขียนยุทธศาสตร์ชาติ เอาไว้แล้วฉะนั้นนะครับพฤติกรรมทางการเมืองที่ที่คาดหวังจากตัวแสดงทางการเมืองก็คือในเมื่อกติกาเป็นแบบนี้นะครับนโยบายที่ออกมาเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราไปเทียบกับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะคนละเรื่องเลยไม่ไม่จะไม่มีเค้าลางที่เหมือนกันเพราะว่ามันถูกกรอบตรงนี้กำกับเอาไว้ทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการรวมไปถึงอำนาจองค์กรอิสระเนี่ยมันไม่ค่อยได้สมดุลกันนะซึ่งนี่เป็นผลมาจากการออกแบบรัฐธรรมนูญถ้าเราให้อำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปคำถามคือแล้วใครจะไปตรวจสอบการใช้อำนาจนั้น ฉะนั้นการเมืองไทยต่อให้เลือกตั้งหลังปีหกเก้าต่อไปเนี่ย มันก็จะเผชิญกับสภาวะความไร้เสถียรภาพทางการเมืองที่เกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นแบบแผนเหมือนปีหกสอง หกหกที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกสิบ อาจจะไม่ใช่ยาวิเศษที่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ แต่อย่างน้อยถือว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกนะคะ ที่จะช่วยทำให้กติกาในทางการเมืองแบบเดิมๆเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ